สวัสดีครับ ผมเป็นช่างไฟฟ้าครับ มีหลายๆคนถามผมเข้ามาว่าทำยังไงถึงจะประหยัดไฟได้ มันง่ายนิดเดียวครับ เพียงแค่คุณจะต้องรู้จักวิธีการเบื้องต้น เช่น ถ้าคุณนำตู้เย็นมาใช้ คุณควรจะตั้งตู้เย็นให้ห่างจากผนังสัก สิบห้า เซนติเมตร หรือถ้าคุณเปิดแอร์ คุณควรจะต้องเปิดแอร์ให้มีอุณหภูมิคงที่ที่ ยี่สิบห้า องศา และที่สำคัญนะครับ คุณควรเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า เท่านั้น
โอ้ย ใครๆเขาก็รู้กันหมดแล้ว ตอนนี้สีทาบ้านเขาก็ช่วยประหยัดไฟได้แล้วนะครับ แค่ดูที่ฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูงเบอร์ ห้า เพราะสี ที โอ เอ มีฟิล์มสีพิเศษที่สามารถสะท้อนความร้อนออกจากผนังอาคาร จึงช่วยลดความร้อนที่สะสมที่ผนังได้ แถมยังเป็นเจ้าแรกที่ได้รับฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูงเบอร์ ห้า จากกระทรวงพลังงาน นี่จึงเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้กับบ้านของคุณ
เพราะเราคือที่หนึ่งเรื่องพลังงาน
เพราะเราคือที่หนึ่งเรื่องสี